กูมี vessel ให้มึง เอาไอ้เหี้ยกูโดนผลักไอ้เหี้ย double kill ฟาก เนี่ยมัน
ล้าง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 
<laughs> ฮุก illusion ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใครตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลดเราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปก็ได้ดูทุกคนนะแค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับคุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับแต่ก่อนจะเข้าคลิปครับผมก็ขอขายของซะหน่อยครับผมกับเกรเน่แบรนด์ธัญพืชอร่อยที่เอื้อมถึงได้ตอนนี้เขามีสินค้าใหม่ครับกับเกรเน่ plus Almond Cookie ผสมธัญพืชนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตอัลมอนด์แป้งสาลีไม่ขัดสีสูตรพิเศษสูตรไม่เติมน้ำตาลครับผมมีด้วยกัน2รสชาติ Cranberry White Chocolate Chip และ Cookie and Cream หาซื้อได้แล้ววันนี้ครับที่ 7-Eleven ทุกสาขา 20 บาทเท่านั้นครับและเมื่อซื้อครบ300 บาทครับพิเศษสามารถนำไปแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ Grene Snack ด้วยครับด้วยการนำใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์หรือว่า 7 Delivery ไปแลกได้เลยครับแต่ถ้าบอกว่า คุณซื้อเกรเน่แล้วมาจากเพจ LightFury ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากเลยครับแต่อย่าไปบอกพนักงานเซเว่นนะ บอกแอดมินเพจครับผม หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ กูมีความแนะนำว่า offlane เราต้องเล่นตัว damage นะเพราะว่า mid เล่นแม็กนัส
เออ ใช่ ตัวเดิมไหม
ก็ได้
เล่นเป็น
off ต้องเล่นตัวแบกอะ
หรือว่า LC เหรอแต่ LC แต่ตอนนี้เราไม่รู้ carry เขาด้วยเจอบูชเชอร์น่าจะเหนื่อยอยู่
ในเซน ตัวแบกตัวเดียว เล่นแครี่
ไอ้เหี้ยมัน carry meta ไอ้สัตว์
เล่นแครี่ไม่ค่อยได้
ใจลอยเอ้้ย
โอ ไม่ได้โคแครี่อะ
อันนี้พี่บอลจะเล่นเอิร์นใช่ปะ
ใช่เล่นเดิน
งั้นผมก็เป็นซิลเวอร์เองเลย ไอซิล
เดี๋ยวนะมึงเล่น SB มึงจะเล่นเอิร์นทำไมวะ
เออ
ใครเขาเล่นเล่น
โอ้
SB เออ
ออก
มึงเล่น build
แล้วกัน
แมริง
แบบ scale ไป
ไม่รู้
late game เป็นตัวคออ่ะ
แมริง
นั่นคือ build ที่มึงต้องเล่นเว้ย
แมริงก็ไม่แย่นะ
งั้นก็ซื้อไมดัส <laughs>
ไม่เล่นไอ้นี่ดิ
ไก่คาถา ฟ้า
Phase Boots แล้วก็
เป็น
Shadow Blade อะ
อ่า
เจียกูเจอเวลาเล่นผับเกมแม่งเจอปัดบ่อยมากเลยไปแบบ ฮีโร่สนุกอะฮีโร่ที่ใครๆก็ชอบเล่นอะ
โอ้
เดี๋ยวขอกระทะหวานส้มนะ
เฮีย
จะเพิ่งซื้อนะ พอเราเจอปัดต้องมีหวานส้มมันเล่นไม่ได้
ปล่อยผมโซโล่กับเปโรได้นะ
ได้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 
โอ้โดน spear ต่อย โอเค แต่มาได้ first blood แต่ถ้าได้ kill ก่อนจะดีมาก
พยายามไม่ดูดเลือดแล้วกัน
ครับ รอมา ไม่ได้ ไม่น่าโหลดไปกี่รอบละ
โดดไปรอบ
มีปากกระเดดไหม
ตายแล้วพี่ผมเชื่อมกองนี้ด้วยห้องแรง
เดี๋ยวรอบหน้าครูนะ
พี่ไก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 ่
ระวังไว้ด้วย
ไม่ได้แล้วล่ะ แหมโคตรเชี่ยเลย เสียเคลียร์จังหวะที่แบบ เอินเข้าตัว
โอ้
เชี่ยไปอยู่ดีมาแล้ววะ มาไวกับเวลาสุดๆ
คิดว่าเอาได้ปะ
นี่คือการแก๊งที่แบบไม่คาดคิดอะฝั่งตรงข้ามก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน เชี่ยอยู่ดี
ไอ้เหี้ย
แรดมาเฉย
ไอ เด็กตรงนี้ไม่มีใครไม่รู้เดินไปเก็บไปนะแต่มันไม่ใครเอา
ข้างบนก็โดดอยู่
เด็กกันนี่ไป
โคตรยื้อ
โอ้ สนใจ
เชี่ยดูดิ ยื้ออย่างนานไอ้เหี้ยมาตายเองอ่ะข้างบนหวังไว้ได้คิวนะครับ2ตัว
ค่ะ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 
สวยงามสวยงาม
อ้าวกูว่าอย่างนี้เลยมั้ย
วาร์ปวาร์ปมันไม่ไปส่ง
แล้วมันก็ไปหมดละ
ที่ฟาร์มช่วยได้นะกลาง
มัน TP ปัดอะ
ไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปไม่มีวาร์ปวาร์ปไปแล้ว
เอาเช่นนี้ไหม
โอเค
ไม่มีมานา
อ๋อตีไม่มีเชี่ย
ไม่มีมานาไม่มีแบบโอ้
โอ้แซด
นี่ต้องเป็นผู้ปกครองผมปะ
จ้าเอ๋ตาเอง
เป็นอะไรปะ
พอดีเป๊ะเลย
ไปล่างละไปล่างละ
โนมโดนัทนะโดนัทนะ
คนที่พีมาโวเกอร์
ทำไมกูได้คิวหมดเลยวะ
สวยวิคุณรอดสู้ได้สู้ได้สู้ได้ โอเคกูไม่รอดละ
อ้าวอยากมาเพิ่มอีกคนนึงเหรอได้เลยได้เลย
สวย เฮ้ย save รถถัง save รถถัง เดี๋ยวขวาบนนะ
ชอบมากครับไฟแบบนี้
ขวาบนนะ
ไฟแบบต่อเนื่อง
เชียร์เด็กไมดัส ขัดทองอ่ะ
เด็กไมดัสวะ
พร้อมจะสเกลไป late game แล้วตาม
มือสีทอง
meta ไอ้เนี่ยก่อนหน้านี้แม่งเล่นแต่ hammer บิง ทอร์นาโด EMP ทาเวลมาละ
มันขึ้นไปข้างบนกันข้างบนกันข้างบนกัน ไปเถอะ
คนมาเยอะนะคนมาเยอะนะ
มี มีดีเทคป่ะเอามาเยอะน่าถอยไปน่าถอย
เยอะมันเยอะ
ลองแอโร่
สู้ดีสู้ดีข้างบน4คนข้างบน4คนพูดถึงเอามันมาสู้เรานะ
เอาดิสู้ได้สู้ได้เพื่อนมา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 
ไม่เราก็มาเราก็มา เฮ้ย สวย สองหนึ่ง
มีกูเลนมีกูเลน เจ็บปะ ไม่เจ็บ
ไม่ต้องเลยไว้เอาป้อมดีกว่า
ทำไมกูเล่น voice chat ไม่ได้วะ
ไม่ทัน
ไปขวาขวาขวา
ไม่มี teleport
กูได้เอา หนีไปแล้วดิ ตามได้นะตามได้นะ
ขอเห็นไม่ใช่นิดนึง
กูวิ่งไวกว่าด้วยกูมีทาเวลอ๋อแน่ยังไม่คิดว่าจะเลิกหรอ มึงยังจะฟาร์มอีกเหรอเพื่อน
มันวับสอง วับสองมันวับสองวับสอง
โอ้ยเชี่ยนี่
ยินดีด้วยคุณได้รับเคียว
รอมานี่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 
เฮียแม่งคิดว่าเราจะเลิกตามแล้ว
โอ้ยขอบคุณพี่ปา
เปลืองกันตีอะดิ
ที่จริงนะ
ไปข้างบนต่อไปข้างบนต่อ
โอ้เจ้า
ไม่ไหวว่ะ
พี่ปาล์มตายหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่มีทิมเมอร์เลย
เฮ้ยกูวับได้กูวับได้
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ยิงไว้ยิงไว้
ชีวิตชีวิต
ยินดีด้วยพวกคุณได้รับ
เจอ
vessel อ๋อ
ไม่รับอะไร
โอ
อยู่ในนี้ดีว่ะ
้
สู้ได้ปะสู้ได้
โอ้
burn ไปเรื่อยๆอ่ะ burn ไปเรื่อยๆอ่ะ burn ไปเรื่อยๆอ่ะ burn ไปเรื่อยๆอ่ะ
ตรงนี้ใช่ปะเหี้ย
Power of vessel build อ่ะ
เปลี่ยนเป็นป้อมได้ไหม
ได้
แล้วก็เล่นทาเวล
เมื่อกี้หวาดช่วงมันเพิ่งเด้งออกเลยไงก็เลยบอกว่าให้วาร์ปเลย
แล้วก็วิ่งเดินไถ
ต้องเก็บ อารุณบิดอม เฮ้ย
เออ อู้
แบก
RP มา
ปา
เฮ้ยใครไปด้วย
แล้วมาแล้ว
เกี่ยวปะ
ระยะไม่ถึงว่ะ
โอ้ยากว่ะ
เด็กระยะไม่ถึง
อะไรได้เลเซอร์
Suction
กำลังไปรีบไปอยู่รีบไปอยู่รีบไปอยู่
กูมี vessel ให้มึง เอาเฮียกูโดนผลักไอ้เหี้ย
มีวาร์ปป่ะมีวาร์ปป่ะ
มีวับมีวับ
ได้อะพี่
ดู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 
ฉาดมาส่งแล้วฉาดมาส่งแล้วไม่ต้องวับไอ้เหี้ย
อ่
ใจ
กูมี
า
โลมาใจโลมานะ
vessel ให้กับมึง
สู้เตโลได้มา
นั่นแหละ
ใจโลมาแล้วนะ
สู้ได้สู้ได้
ฉาดกูมาส่งแล้วพุ่งออกได้
อันนี้เป็นรถถังอะกันได้ปะ
กูมาละ
ปล่อยผมได้
กูมาแจกจ่าย vessel ให้กับพวกมึงแล้ว
อ้าวตัวกูอยู่ไหนวะ
แบด แบด แบดเหี้ยวิ่งไม่ตาย
vessel ครับ
3 2 1
vessel ที่จะแผดเผาพวกมึงทุกคน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผ่านตีป้องกันได้ไหม
ไอ้เหี้ยมันอยู่ดีก็ลั่น BKB อะไรของมัน
ชงชาชงชาชงชา
อุ้ยไปในบ้านเอ้าเคี้ยวผิดตัวเหรอไอ้เหี้ย ว่ากูกดใจโลนะ
มันซ้อนกันพอดีพี่
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูเลือดกูดูเลือดกูเอ้าแล้วใจโลวับ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ใจโลวับเฉย
สู้ได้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 
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ใจโลแม่งวับแบบข้ามกูเว้ยจะไปหาเลเซอร์ไอ้เหี้ย
จินหมดพอดีจินหมดพอดี
โคตรฮาอ๋อ
เฮ้ยมา
ฮันหน้า
ผมมี
หลังมาหลัง
ออกฮันหน้า
vessel ที่จะแจกจ่ายให้กับคุณ
มาหลัง
ปล่อยผมตายแล้วปล่อยตาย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 อย่ามาอย่ามาปล่อยตาย
ผมช่วยพี่
ไอ้เหี้ยช่องเว็บไม่โดน
สู้ได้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 มีเอซีมีเอซีมันตีไม่เข้า
ผมมาแจกจ่าย vessel ให้กับคุณอีกแล้ว วันนี้คุณจะโดน burn เรื่อยๆจนตาย
บอกแล้วปล่อยตาย
ไม่เป็นไรเอาเคี้ยวโอ้ด้านหลังอยู่ไกลเคี้ยวอยู่ใกล้
burn จนตาย
ก็ดูข้างหลังอย่างไรเลยบอกปล่อยตายปล่อยตาย
ไอ้เหี้ยมันบายอย่างเยอะเลย ปล่อยมันไป
แม่งบ่ายห้าก็ปล่อยตายเฮ้ย
มันกำไรแบบไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะ เจโรโชบนโชเจโรกูนี่มีวับ
ขอโทษ
คือกูวับลงนึงเพื่อ
สวย
ชงชาชงชาชงชา
รอบเรียบร้อยครับผม รอบนี้
ยังจองหนึ่ง
โดนเต็มเต็ม
ดูสโลว์ดิ
มีแต่ปะ
มีเนเธอร์สไตล์ไหมอ้าว
เฮ้ย
โค้ชข่าวสโลเลยได้ BKB โอเคพอใจแล้ว
ได้ไงวะ ได้ไงเนี่ยตัวนี้
กูฮิวให้กูฮิวให้ หน้าพี สแปมคิวไปสแปมคิวไป
ชงชาชงชาชงชาแล้วก็ชงชา
นั่นแหละ
อะไรที่มา
ไอ้เหี้ยพิมพ์ easy เริ่มเกม
เออเป็นซะหน่อย
ไป necro vessel carry
อืมทัน
กดไปนั่นก็ได้
ไม่ออก
โอ้โดนแย่ง
ไม่กดกูกดละ ไม่รู้หรอกกูเล่นอะไร
กูเล่นตัวนี้ก็ได้วะ แต่ก็
ก็
เฮีย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮีโร่แม่งก็เหมือนกันเว้ยแบบกูบอกกูไม่รู้หรอกกูเล่นอะไรเฮียกูก็ไม่รู้เหมือนกันแม่งเล่นอะไร
กูก็ไม่รู้ว่ากูเนี่ย
เฮีย
เออ
โย necro ดีพอลงแรงได้ไหมไม่ได้เพราะว่า
ทำอะไร
sup คู่เลนกระจอกเลนมึงระเบิดขยะเป็นขี้กูพูดเลย โอ้โหดูแป้งแปลงร่างเป็นรูรีเจนมา แล้วก็อัพจิงกุมาด้วยเฮียกูไม่ชอบลิงอัพจิงกุเลยเว้ย ต้องเล่นใจเย็น พอลิงแม่งเปิดเอาเวนอมมาด้วย
ไม่เกี่ยวกับมันนี่
<laughs> ไอ้มัน TP ว่ะเฟลสไว TP เฮียเฟลสไว TP ไปเล่นกลาง
ไม่มีกลางวะ
มาแล้วมาแล้วลากมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกมนี้ น่าจะสนุกว่ะ โอ้โหมึงปล่อยเลนบนหรอได้กูดันนะ
เอ้า
เนี่ยกูดันละ ยาวไป คำถามคือ
จากเวล6อะ
เรื่องที่กูสงสัยคือ อะไรคือการที่เฟลซอยทีพีออกจากเลนไปช่วยเลนกลางไว้อะ
ก็งงอะทำไมผลักออกไงไม่เกี้ยแบบลงช้าอะไรให้ครบหมดแล้วผลักออกหมดเลย
ขบวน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 
ไม่มีวาพี่ต้องให้ทั้งคนอื่นวา
ไม่มีวาร์ป
โอ้โห
ไม่มีวาร์ป
ไม่มีวะ
แล้วกูโดนไดเลชั่น
ไม่มีวาร์ปของผม
ที่ป้าที่ป้าที่ป้า โอ้
ไปเอานี่ไปเอานี่
โอเคแต่ที
อ่ะกูล่อให้กูล่อให้
มันที่เล่นอยู่ดี
เนี่ย
มันติดไม่มีนะจ๊บ ตายหมดเลยนะ
แทงป้อมแทงป้อม
ฉันอยากจะมอบ vessel ให้กับพวกนาย
โอ้ยเหี้ย
มันไปแล้วมันไปจอยไฟละ
จะเอานะ
โคโนยังครับ
โหฮอกฐาน
โนโน
มาแล้วว้ามาแล้วว้ามาแล้วโอ้โหวับ มาซ้อนในซ้อนอีกที
มันจะโดดมันจะโดดมันจะ
เนี่ย
ล่างโดนเหี้ยเลยแม่งดันกันละ
ฟูลี่เร็วมากเลย
ดอกไป
จักมันเฟียดิ
เรียบร้อยได้ละทาเวล
คือมันของมันฟูไม่หยุดเลยดิ
ได้ใช้ TP แบบคุ้มๆแล้วก็มีทาเวลมาส่งพอดี ใช้ได้อยู่
จักมันยังมีสติอยู่นะ
มันไม่มาเล่นหรอกมันฟาร์ม ก็จะแบก
หนึ่ง
มาแล้วจัก เชี่ยของมาส่งไม่ทันเมจิวอน จักจ่ายโดดแล้วจักมันพยายามจะแบกเว้ย
จะได้ปั๊มล่างแล้ว
จักมันออกของแบบปกติไม่คอนเทนต์ แพทนี้มัน BKB กัน Nullify ได้แปลว่าถ้าเรามี BKB ในโคก็จะไม่ขยะเปียกเหมือนสมัยก่อน
จักอยู่ล่าง
เนี่ย necro เล่นฝั่งหนึ่งดอเล่นฝั่งหนึ่งได้เรื่องแล้ว
พี่โดนพี่บอกนะ
โดนแล้วบอกด้วยเออ
ที่แม่งเดินเข้ามาตีลิงมาลิงมาลิงมา กูมี vessel มันโดดมัน TP น่ารู้จักละ แล้วก็ขอมอบ vessel นี้ให้กับคุณ
เนี่ย
เชี่ยกูไปได้โดนสับแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
ทำไมเดินมาหา
หายละ ทำแม่งเลย
มันโดดแล้วมันโดดแล้ว เออช่วยกันแชร์กูว้ามาแล้วกูว้ามาแล้ว กูมีฉากแล้วด้วย มาเดี๋ยวกูฮิวให้
ที่สัตว์เลยปะ
มอบนี่ vessel ให้เมื่อมึงเลย
โอ้
ชินิ่งมานี่ชินิ่งมา นี่ชินิ่งมานี่
You are doing very well.
มานี่มานี่
Very proud of you.
ไอ้เชี่ยใส่ผิดตัว
ตะแก่ฟาสแล้วตอนนี้ตะแก่
มากันนี่
โอ้
ฟาสแล้ว
มีใบปะ
เฮีย พอดีไล่ซ้าย
ไปช้าไป
พอเสียอืม
ขวามานะขวามานะขวามานะ ดับเบิลเคียว ซาก
เฮียยิม
ล้าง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 
เอาปัดอ่อนเอาปัดก่อนเอาปัดก่อน
รักรักเฮียไม่
ดาบมือช้าไปเมื่อกี้ต้องเชนผีละ
เออ แม่งติดโลกเมื่อกี้เห็นมีกดลายตันช้าไปนะดิ
จริงๆแปะผีแล้วค่อยนั่นก็ได้
เออ
อาพีละ มีเกียว
ไปไป
มาได้ไหม มึงสวยมากเลยเว้ยกูพยายามยืนแชร์แล้วนะ
นี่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 
ขนาดไหนไหมขนาดไหนไหม
ไปช่วยด้านหลังก่อนไหม
โดนไล่ตูดอยู่
ไปอยู่
เฮียไม่ทัน
ไปอยู่
โอ้โหมีเสาฮิวมา
เมื่อกี้มีปาดเหรอ
ต้องตีเสาฮิว
ฮะ ปาดกูดาวเพิ่งมา
เยอะ
ต้องมีแบชเชอร์เกมนี้ดอนต้องมีแบชเชอร์
ปาดกูดาวเพิ่งมาเมื่อกี้ติดกูดาวอยู่
กราบเดโซไปก่อน
ไม่ไปข้ามเดโซเลยทั้งนั้น แบนเลยด้วย
นานไปวะไม่ช่วยตีได้ไหม
พลาด
กูวาร์ปลงมาเฟลเลตบอยมาพอดีแล้วก็โคโนแล้วก็จะอาร์พีเอคอมโบแฮมเมอร์กู
โดดไปเลยโดดไปก่อนไอ้เชี่ยมันเก็บเขาเก็บรีบเก็บที่โจทย์เลยปะ
ถ้ามาช่วยได้จะดีมากนะโอ้โหแล้วโผล่ข้างล่างหมดเลย
โดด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 
โอ้โห
เอานี่ก่อนดิเอานี่ก่อนดิ
โอ้โห
ปล่อยนี่ก่อนดิ นี่ไปกินกันเลย
ทีมอวย
เฮีย
คือทีมอวยมันถึงแบกได้เว้ย
ถอยเลยนะถอยเลยนะ เอาเราไหวแล้ว
ให้กู
เนี่ยถ้าดอนมันไม่วาร์ปมานะไอ้เหี้ยกูก็ตายแล้วอ่ะ ยื้อได้ยื้อจริงแต่ว่ายื้อแล้วไงต่อ
ได้ปั๊มได้ปั๊ม
เพราะที่ซ่อมหมดอ่ะ BKB ก็มาละ เราอยากจะขึ้นแบบมั่วๆเลยไหมตรงๆหรือว่าอยากเล่นนอกบ้าน อ่ะได้
ไม่รู้อ่ะผมว่าแม่งคือโดมมัน
ก็อย่ายืนในโดม เพราะตอนนี้กูเลือดเยอะมากถ้าไม่ได้โดนทุกอย่างจริงๆกูไม่น่าตายเลย ดูดิ รีเจนเลือดวิละ112อะ มาแล้วมาแล้ว ลงโกเลม ผีอะ เซตเลือดต่ำไปเลยเรียบร้อย
เอา มีครอบ
อ่ะกูคงประกอบฉากมาแล้วเนี่ย
ดีเลย ปาดตรงนี้ไปหน่อยดิปาดตรงนี้หน่อย ไม่ปาดตรงนี้ดิ
มาละ
คือดันกล้า
อ้าวแม็กนัทโดนว่ะแม็กนัทโดน มาแล้วกูให้กำลังใจมาแล้วโอ้มันโดนเลยว่ะเบรกกูเฮีย
โดมมาดิ มันไม่มี damage โดมมันไม่มี
ดีมาก
damage สิ
What is the damage sir? อ้าวเราอยากตายแทนเหรอได้เลย
เออโอ้ยจะโดนบุก
มาคนดีเดี๋ยวไอ้นี่ให้คิวให้ ใครเป็นคนเก่งบ้างครับแถวนี้ ใครเป็นเด็กดี
The enemy's bottom barracks. The enemy's bottom barracks has fallen.
เชื่อกูว่าเนี่ยกูคนพบแล้วเว้ยว่าบิวเนี่ยแม่งตอบโจทย์กูมากเลย คือ Radiant มันก็ fight ได้ไม่ไหวเท่าบิวเนี่ย บิวนี่คือแบบ ไม่ต้องรอ ulti ด้วย แบบอ๋อ ulti มึงไม่ buff ให้กูเหรอกูไม่สนแล้วไอ้เหี้ย ulti vessel เดินไถเลย
ยืนตรงชาไหมทั้งวัน
นั่งมองบ้านแตกแล้วกันหน้า
แต่ปัญหาของบิวนี่คือเนี่ยสล็อตมันเต็มแล้วเว้ย แล้วเมจิวันก็ต้องใช้ มาเร็วมาเร็วอ่ะ <laughs> ฮุก illusion เดี๋ยวรอเคียวแป๊บนึง20 วิ
เงียบติดกันจับ
มาละมาละ
มัน อยู่ในโคนเหรอ
สปินเบสสปินไปใจไปแล้วนะใจไปแล้วนะ
จ่ายถูกไปแล้วนะ
โอ้โหมันโดด illusion รอเลยเว้ย เออมันโดดฉลาดมันโดด illusion มึงรอ
ว้าว
เอ้า ตายไปอีก
ไม่เห็นเลย
โอ้ ทำไมมันไปทางนู้นวะ
ทำ relation คิด relation
ฝั่งมันไม่คิดจะออก detection เลยใช่ไหมเนี่ย
เขาเล่นฮีโร่ประหลาดเราก็เล่นฮีโร่ประหลาดเหมือนกันนะ เล่นฮีโร่ที่เราอยากเล่น ก็เหมือนกันแบบวะ ไอ้จังเนี่ยคือพี่ดอกของตีนู่นเว้ย ส่วนที่เหลือก็คือ
อีก
น้องๆผู้น่ารักที่พร้อมจะเล่นคอนเทนต์กัน
ลอง
เออ ลาก่อน
โอ้ชิต you are dead
<laughs> เดินฮึก
แล้วประเด็นคืออะไรป่ะ กูซื้อ BKB มาไม่ได้ใช้สักครั้งเลย
ไปทีละคน
เนี่ยไอวิธีการฮุกเข้าน้ำพุมันใช้ไม่ได้เว้ยกับ necro ก็แค่โค้ดข่าววะ โอ้โหลากไปแล้วลากไปอีก กูจะกด BKB ให้เกียรติ สักครั้งหนึ่ง มึงอยู่ในน้ำพุมึงก็ตาย <laughs> มึงอยู่ในน้ำพุอ่ะแต่กูมี vessel อ่ะ
<laughs>
แล้วกูก็กดโค้ดไปเดินไถด้วยไงมึงก็ตายอยู่ดี